ผมก็จะ เวียนมากู้ อุ้ยมีครับ ดูครับปลาอะไร แต่ที่แน่ๆตัวใหญ่นะครับ โอ้ยมีครับนี่ โอ้ย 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 ขาดไหมเนี่ย นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพามากู้อวน ปลานิลที่ผมวางไว้นะครับ ก็เมื่อวานตอนที่ผมมาดักผมก็ไม่ได้ ถ่ายให้ดู ก็เดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันนะครับว่า อวนปลานิลเราวันนี้จะมีอะไรหรือเปล่าฉมานหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับ น้ำแทงจมเลยไม่รู้มีตัวหรือเปล่า มาครับมาดูกันครับ ต้องมีการติดไม้ติดอะไรนิดหน่อยนะครับ ดู นะครับ มีอะไรเลย อ้าวมีครับมี <laughs> แจ๋วเลย ก็อวนวันนี้มีทั้งหมด2หัวนะครับ นี่ครับปลานิลตัวแรก แย่หน่อยนะครับช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย จะทำอะไรก็ยากหน่อย นี่ กับข้าวนะครับสวยงามเลยนะครับไปมาดูอีกนี่ครับ ก็อวนอันนี้ผมก็จะดักทิ้งไว้แบบนี้อีกนะครับ แล้วเดี๋ยวพอมีเวลาผมก็จะ เวียนมากู้ อุ้ยมีครับ ดูครับปลาอะไร แต่ที่แน่ๆตัวใหญ่นะครับ โอ้ยมีครับนี่ โอ้โห โอ้ยโอ้ย จะขาดไหมเนี่ย โอ้ยนี่ครับ โอ้โหยี่สกครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ นี่ ไซส์บิ๊กบึ้มเลยนะครับ โอ้ยงามอีกแล้ว ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ เอาเลยนะครับ เดี๋ยวขอโชว์ก่อนนะครับ นี่ บลเลอเลยนะครับ สุดโค้ย โอเคครับมา ขอ กู้ให้เสร็จก่อนว่า วันนี้จะได้กี่ตัว ดูจากลักษณะเหมือนจะได้แค่2ตัวนะครับ โอ้โหดิ้น เอ้ย โอเคครับวันนี้ก็มีอยู่แค่2ตัวนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหัวที่2กัน มาครับมาถึงอวนหัวที่2กันแล้วนะครับ อวนหัวนี้มองลักษณะเห็นเหมือนมีติด2ตัวนะครับ นี่มา นี่ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ แล้วก็อีกตัวเห็นดิ้นอยู่ หัวมุมฝั่งนู้น ไม่รู้เป็นปลาอะไรเดี๋ยว พอเสร็จเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อวนทั้งหมดมีอยู่2หัวสรุปคือ หัวละ2ตัวนะครับ ถือว่าโอเคอยู่สำหรับกับข้าว นี่ครับ ใหญ่นะครับ ดู ยอดเลยตัวนี้ โอเคครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นปลานิลนะครับเอ๊ะปลาตะเพียนนะครับ ปลดยากหน่อย ตัวใหญ่นะครับ ดู ใส่เป้งเลยโอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายสรุปให้ดูนะครับ ก็ทั้งหมด2หัว4ตัว โอเคครับแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาสรุปปลากันนะครับ นี่3ตัว กับ ยี่สก1ตัวนะครับตัวใหญ่เลย โอเคครับ นี่ครับ ดูนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆยี่สกตัวนี้ก็2กิโลน่าจะได้นะครับ แล้วก็ปลาตะเพียน ปลานิล2ตัวตะเพียน1ตัวกับยี่สก1ตัวนะครับใหญ่ๆ ถึงจะได้น้อยแต่ก็เน้นๆนะครับดูครับวันนี้ โอเคครับ ก็สรุปการหากับข้าววันนี้ก็สุดยอดอีกแล้วนะครับ ดู เป่งเลยนะครับเดี๋ยว นี่ครับ ใจจริงนะครับ โอ้โห สุดยอด ใสบึกเลยโอเคครับ แล้วก็ปลาตะเพียน นี่ ตะเพียนก็ไซส์งามนะครับดูครับ โอเคครับก็ ถ้าชอบยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรดีๆมันๆให้ดูหรือเปล่า โอเคครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ หมานๆเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆนี่ ตะเพียนยี่สกปลานิลนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ